คงไม่ตื่นเวทีแล้วนะครับ
ไม่ตื่นดิ
ดักแทงขวาตีเข่าขวานะครับมาเริ่มที่จะสนุกนะครับเอาโอ้โห
เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าหัวใจได้ครับนี่บางระจันนี่เลือดนักสู้โดยแท้มานี่ตีนซ้ายนะครับภาษาบ้านๆจะบอกตีนซ้ายมาอีกแล้วโอ้โห ซ้ายผ่านตลอดเหมือนรุ่นนานาเขาหรือเปล่า มา
เตะได้เตะไปครับเพชรสกายเตะได้เตะไปครับบางระจันบอกขอทีเดียว โอ้แต่ว่าแต่เอาท่อนแขนรับนี่อันตรายนะครับ
ยัง นั่นนะเดมัน อ้าวกระ
ยังไงครับ
จับ หลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุดไปต่อไปต่อเกมกำลังไหลอาจารย์องอาจกำลังไหล
ยัง อุ้ย เน้นต่อยท้องด้วยนะทางด้านบางระจันน่ะ สงสัยได้ยินคุณปักกี้บอกว่าท้องเปราะท้องเปราะ ดูดิ ปากไปแล้วโอ้ยแม่เห็นไหม
อุ้ย มา เขาเรียกยิงไปที่กลางลำตัวนะครับเอาโอ้โหดักแทงครับอาวุธของเพชรสกายนี่มาแบบหนักๆแรงๆ
โอ้โห
บุกเข้าไปนะครับแข้งขวา ลูกศิษย์ของชัยโยศูนย์กีฬาบ้านโนนครับ เล็กครับมาพันลูก
โอ
แ
ห้ม้อโอ้โห
ย
กรับเต็มเต็มตลอดเลยฮะโอ้โห ฮะ
มาเอกอาจารย์ครับแต่ว่าดูแล้วจะเหมือนจะเป็นยาชาใช่ไหมครับ
ฮะ
โอ้โหแกไม่บังเลยครับโดนไปแต่ละแข้ง
นั่นน่ะดิ
แต่ว่าหัวใจนี่สุดยอดนะครับบางระจัน
โอ้ย
แม่ถ้าเจออาจารย์ของบางระจันชัยโยนี่เขาต้องมีฮุกซ้ายก่อนอาจารย์ครับ
เอาล่ะ
ชัยโยนี่ต่อยมันนะครับ
ใช่
เป็นเพศต่อยขาต่อยหน้าต่อยท้องไปเรื่อยครับนี่ไม่มีหมัดเสริมเลยนะครับ
ก็แขนเนี่ยโดนตีนซ้ายเข้าไปเยอะหลายดอกเลยแขนมันล้านะแขนขวา
แม่ มวยแบบนี้มันต้องมีฮุกขวาบ้างครับ ต้องมีฮุกขวาฮุกซ้ายนำไปบ้างครับ เดินไปเอาชายโครงรับนี่ใครจะไปทนไหวครับโอ้โห
อุ้ยเอามา
เอามาอีกแล้วเอามาเอา
อ้าว ไม่แน่นะไม่แน่นะจังขอสักทีเถอะ
มาถ้ายืนนิ่งๆนะครับมายืนนิ่งๆนี่มีโอกาสนะครับ
ฮะ เหมือนจะเหยียบสาย
เอา
โอ
ไฟคุณเป๊ก้
บางละจั
ย
เก้
นโอ้โหโดนเข้าไปครับซี่โครงลวน
โอ้โหแต่ว่า
เอาแข้งซ้ายครับ
ไม่กลัวโอ้โห
โดนไปแล้วครับ ตอนนี้บางละจันครับฮึดมา
อันนี้หัวใจ
รวมหัวใจ
ต้องให้เขา
รวมหมามตับหัวใจสิงจีรวมเข้ากันก็ไปเป็นหนึ่งเอา
กล
คือั
วจะเป็นต้มเลือดหมูตอนเช้าๆดิคุณเมื่อกี้ไม่บังนี่ไม่ได้นะครับมวยไทยโอ้โห
ลุย มา โอ้ย ไม่บังก็ไม่เป็นไรครับขอได้กู้หน่อยแม่ได้เจอบางหน่อยกู้หน่อยบางละจันกู้กลับมาหน่อยเอาดันแทงซ้ายเอาแม่ตี
โอ้โห
ชัยโยนักชกจากสิงห์บุรีโอ้โหเพราะว่า4ยกนี่แก3ยกยก3ยก4นี่กระโดนเต็มๆครับแข้งซ้ายของทางด้านเพชรสกาย วันนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับเพชรสกาย PK แสนชัยมวยไทยยิมตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเข้าโอ้โห้
โอ ย
โอ้ยทีหนึ่งคุณนกเอ้ยแต่ว่ายังไม่ลงครับ
หัวใจแก 1,000,000%จริงๆครับอาจารย์องอาจ
นับถือ
โดนไม่รู้จะโดนเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าไม่ยอมทิ้งตัวนะครับ นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีของนักสู้นะครับ
นี่ ถูกต้อง
แต่ว่ากลับไปนี่ต้องซ้อมลูกบังหน่อยอาจารย์
เอาหน่อย
หรืออาจจะแพ้ทางซ้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ต้องไม่รู้ว่า เข่าขาแข้งขวาก็ต้องยกขึ้นมาบังหน่อยสิเข่าเข่า
เจอมวยซ้ายมันอาจจะไปไม่เป็นอาจารย์องอาจ
ไม่รู้
ต้องมีจินตนาการด้วยนะครับ
บางครั้งบางทีตอนซ้อมมันก็มานะมันทำได้นะแต่พอขึ้นชกสถานการณ์มันเปลี่ยนไป มา ก็ต้องพยายามนะ
หยิบใบแรกและใบสุดท้ายครับ ตามภาพนะครับชูให้เพชรสกาย PK แสนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป